ไงครับทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน
แซมมี่นายพูดอะไรอยู่ไม่รู้หรอว่าโกหกมันไม่ดีนะ
ฉันเปล่าโกหกนะพี่จอนมันคือความสร้างสรรค์ต่างหาก ช่องของเราจะถ่ายทำตอนท่องเที่ยวด้วยวิธีไหนได้อีกล่ะ
งั้นถ้านายอยากผจญภัยแล้วก็ฉันช่วยได้
จริงเหรอ
ใช่รับรองนายต้องทึ่ง
โอ้ฉันรอไม่ไหวแล้วเราถึงหรือยังล่ะ
ยังมันไกลหน่อยนะเราจะขับรถฉันไปกัน
โอ้แม่เจ้าเราจะขับรถกินลมกันเหรอ
เราจะขับช้าๆอย่างปลอดภัยตามกฎจราจรก่อนอื่นเมื่อเข้าไปในรถแล้วนายต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
ใช่แล้วความปลอดภัยต้องมาก่อน
โอเคคาดเข็มขัดไปเรียบร้อยแล้วยังไงต่อนะ
พี่ยังไม่ได้บอกฉันเลยว่าเราจะไปที่ไหนกัน
อดใจรออีกนิดนะแซมมี่โอ้ใช่แล้วต้องปิดตานายไว้เพื่อความเซอร์ไพรส์ไง
เฮ้แมวนะแบบนี้ฉันก็อดเห็นเมืองละสิ
เราไม่ได้มาชมเมืองนั่งเฉยๆ
เอ้าฉันเห็นอะไรบางอย่างถนนและก็ตึก อ่าฮะนั่นต้นปาล์มเหรอจริงดิโอ้มีเยอะเต็มไปหมดเลยโอ้ตื่นเต้นจัง และตรงนั้นมีอะไรนะเจ๋งสุดๆเลยแต่เทนตกเราจะไปขี่จักรยานเหรอโอ้ใช่เรากำลังขับรถอยู่นี่เราจะไปไหนกันเนี่ยฮะสงสัยจังว่าฉันจะโดดขึ้นไปบนต้นปาล์มได้ไหม
แซมมี่แบบนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิฉันบอกว่าห้ามแอบดูไง เอาล่ะเราถึงแล้วทีนี้ก็ดูได้
ว้าว นี่มันทะเลนี่มีเรือยอชต์เต็มไปหมดเลยเป็นทะเลที่น่าตื่นเต้นมากพี่จอนไปต่อสิ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหนมีกระทั่งเรือพ่วงตรงนี้ด้วย นี่เรามาซื้อเรือยอชต์กันเหรอ โอ้รถพวกนี้มันของเล่นเลยฉันขอคันนึงได้ไหมเถอะนะเราจะขี่มันทั้งหมดเลยใช่ไหมล่ะฉันชอบมากเลย ดูสิพี่ทะเลนี่มีปลาเพียบเลยพวกมันทำอะไรกันตรงนั้นน่ะโอ้ กำลังกินนี่เองอย่างกับบุฟเฟ่ต์สำหรับปลาเลย <laughs> เฮ้เราเอาเบ็ดมาหรือเปล่า
เราไม่ได้มาตกปลานะแซม
เออก็ได้แต่ยังไงที่นี่ก็เจ๋งมากเลย โอ้ตื่นเต้นจังเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตฉันเลย
ที่นี่เรียกว่าท่าจอดเรือสำหรับให้เรือยอชต์จอดไงล่ะ
เข้าใจแล้วและนี่ก็พวกมันทั้งหมดเร็วเข้ามานับกันเถอะ
โอเคมานับกันฉันเห็นหนึ่งและสองแล้วก็สามลำใหญ่เลยล่ะ เร็วเข้ามาเล่นน้ำกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่ามันไม่น่าจะอุ่นเท่าไหร่นะ
เธอนะนายทำได้นะแซมมี่
เย็นจังเลยฉันบอกแล้ว เรามาหาอะไรเจ๋งๆทำที่ชายฝั่งกันดีกว่า พวกนั้นเป็นไข่เหรอ จินตนาการไม่ออกเลยว่ามันจะฟักเป็นตัวอะไรออกมา
ฉันว่าลูกไดโนเสาร์น่าจะฟักออกมาจากไข่แบบนี้แหละ
ใช่และฉันก็ไม่อยากเจอพวกมันเลย โว้ดูนี่สิมีต้นสนขึ้นอยู่ข้างต้นปาล์มด้วยมันมีลูกสนด้วยหรือเปล่านะ โถมันไม่มีเลยงั้นฉันน่าจะมองหาต้นมะพร้าวดีกว่า ทุกอย่างมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่ตอนนี้ฉันชักหิวแล้วสิมีอาหารกลางวันรวมอยู่ในเซอร์ไพรส์ด้วยหรือเปล่าล่ะ
รอก่อนแล้วกัน
อู้น้ำนี่ใสสะอาดมากเลย โอ้แม่เจ้าพี่จอนฉันพร้อมไปดำน้ำแล้วฉันมาแล้ว เอาตรงนี้ห้ามดำน้ำและดูเหมือนว่าเขาอยากให้ทุกคนเดินด้วยเท้าเปล่า <laughs> สุดยอดเลยเฮ้ฟองพวกนี้มาจากไหนน่ะ
<laughs> นี่แน่แซมมี่
จะให้ก็ไม่โดนหรอกฝันไปเถอะ <laughs> ได้เวลากินข้าวกลางวันรอบสองแล้วแต่รอบแรกฉันยังไม่ได้กินเลย
แซมมี่ดูสิฉันเอาอะไรมาถ้าเป็นนี่ละพอได้ไหม
เอา ไอศครีมนี่เป็นมื้ออาหารที่ดีที่สุดเลยโดยเฉพาะเวลาอยู่ที่กลางแจ้ง
เฮ้แซมมี่ดูนี่สินี่คือพาหนะของนายวันนี้นายอยากลงไปใต้น้ำใช่ไหมล่ะ
ว้าวเจ๋งไปเลยฉันมีเรือยอชต์เป็นของตัวเองแล้วเร็วเข้าเอาพาฉันขึ้นเรือหน่อย
เอาล่ะพร้อมหรือยังจับแน่นๆนะพวกเราจะออกล่องเรือแล้ว
ว้าว เยี่ยมเลย
นายทำได้ดีมาก
ฉลามตกนี่ฉันเป็นกัปตันแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะฉันคิดอะไรออกแล้ว
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส เอาดีอะไรอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวนะพี่จอนพี่อยู่ไหนนี่ฉันออกมาไกลแล้วเหรอ
แร่ <laughs> จี้ชะมัดเลยแซมมี่นายโอเคเป้า
เออ อืมใต้น้ำไม่เจ๋งไปเลยโอ้โหนั่นอะไรนะ พี่จอนมีขวดอยู่ตรงนี้ด้วยรีบไปหยิบมาเร็ว
นายพูดว่าขวดหรอฮึม และดูเหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะ
เร็วเข้าเข้าฝั่งเร็วรีบไปดูกันว่ามีอะไร เออเฮ้ฉันจำหน้าผาตรงนี้ไม่ได้เลยเราอยู่ไหนเนี่ยแย่แล้วเราหลงทางเหรอรู้สึกแปลกจังเลย
ไว้ค่อยว่ากันเถอะแซมมี่มาดูกันว่ามันมีอะไรเออโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยแซมมี่มาดูเร็วแผนที่ล่าสมบัติล่ะดูหีบสมบัตินี้ซะก่อน
จริงเหรอ เราจะรวยกันแล้วเราจะต้องหาสมบัตินี้ให้เจอและดูเหมือนว่าเราจะอยู่ไม่ไกลจากมันแล้วใช่ไหม
ไหนดูสิเราต้องผ่านทะเลทรายจากนั้นก็ขึ้นเขาและสมบัติก็จะอยู่ตรงแถวๆนั้นเร็วเข้าเมือกเพื่อนยาก
เออพี่จอนไม่คิดหรอว่าเราต้องใช้แผนที่ด้วย <laughs> ถ้าขาฉันไปพี่จะทำไงเนี่ย
โอ้จริงด้วย
ว้าวหอยสวยจังถ้าเอามันมาแนบหูแล้วเราจะได้ยินเสียงคลื่นนะ
แซมมี่แต่เราอยู่บนชายหาดนี่ถึงไม่มีหอยในก็ได้ยินเสียงคลื่นอยู่แล้ว
พี่นี่ไม่มีจินตนาการเอาซะเลยนายฉันขอเช็คดูเองแล้วกันเออไม่เห็นได้ยินอะไรเลยโถเอ้ย เอาล่ะนี่ไงทะเลทรายแล้วเราจะข้ามมันไปยังไงล่ะพี่มีไอเดียหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงแซมฉันเอาอยู่ทุกอย่าง
โอ้แม่เจ้าขอฉันบังคับบ้างสิ เย้
<laughs> ได้เลย
เอาล่ะเร่งความเร็วแล้วไปทางซ้ายบอกว่าซ้ายไง นั่นแหละ ต้องระวังหน่อยนะพี่จอนไม่งั้นเราชนแน่
แซมมี่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเฮ้ย
เห็นไหมฉันบอกพี่แล้วว่ามันจะชน อย่างที่เขาพูดกันถ้าคุณอยากจะทำอะไรก็ให้ทำมันด้วยตัวเองไม่นะไม่ใช่ตรงนั้น แบตเตอรี่ในรีโมทนี่มันหมดแล้ว
โอ้ยรถนี้ต้องทำงานหนักแน่โอเคอย่างน้อยก็ข้ามทะเลทรายแล้ว
หมายความว่าเหลือแค่ขั้นตอนเดียวก็จะถึงสมบัติแล้วฮ่า แล้วเราจะไปทางไหนต่อล่ะหวังว่าคงไม่ต้องผ่านถ้ำพวกนั้นนะฉันไม่ได้กลัวอะไรหรอก เสียงอะไรนะ
มาดูแผนที่กันตรงนี้คือถ้ำแล้วเราอยู่ตรงนี้ดังนั้นเราต้องไปทางนี้ไปกันเลย
พี่จอนแน่ใจนะว่าเราต้องขึ้นยอดเขานะฉันเหนื่อยแล้วนะ
เร็วเข้าไปด้วยกันเถอะแซมมี่อีกนิดเดียวเราก็จะเจอสมบัติแล้วนะ
ถ้าเป็นหีบที่เต็มไปด้วยขนมก็คงดี ฉันเริ่มหิวอีกแล้วสิโอ้วิวสวยจังเหมือนที่บิดาบ้าเลยแต่สวยกว่าอีกแล้วแผนที่บอกว่าให้ไปทางขวาหรือซ้ายล่ะหรือว่าข้างล่า
เอ้ยฉันจับได้แล้วแซม
งอย่าปล่อยฉันนะอย่าปล่อย
แซมมี่ไม่ต้องห่วงนะและถึงฉันจะปล่อยมันก็ไม่ได้สูงอะไรเลย
ขอบใจนะพี่จอนที่ช่วยฉันไว้ฉันจะไม่มีวันลืมเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะกากบาทนี่นายว่าคุ้นๆไหม
ใช่แล้วต้องใช้แน่ๆกากบาทแบบเดียวกับในแผนที่เลย
เดาซี่ใครมีพวกมาด้วย <laughs> เรามาขุดกันเลยดีไหม
เออฉันต้องขุดด้วยเหรอเออใช่อย่างนั้นแหละเร็วอีกสิพี่เรามาล่าสมบัติกันนะ ว้าวพี่นี่ขุดเก่งจริงๆเริ่มเห็นอะไรบ้างหรือยังฮะ
เกือบแล้วฉันว่าเราใกล้แล้ว
ดีนะที่เราอยู่ด้วยกันสองคนที่นี่คนหนึ่งก็ขุดส่วนอีกคนก็จะได้พักดีจริงๆ
เขาแหงแหละเฮ้ยฉันว่าฉันเจออะไรเขาแล้ว
แล้วพี่จะมัวรออะไรอยู่ล่ะเอาขึ้นมาสิหยุดพูดแล้วก็ทำเร็วๆ
ครับครับ นี่ไงสมบัติ
เปิดเร็วเข้าฉันอยากเห็นแล้วว้าวมีทองอยู่ในนี้เยอะเลยไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นจริง
ลองดูสิมีเหรียญทองเพียบเลยแล้วก็เครื่องประดับด้วย ว้าวฉันเพิ่งเคยเห็นทองแท่งนะเนี่ย โอ้โห <laughs> สุดยอดเลยมันสวยมาก และเสียงก็เพราะจริงๆ
คิดดูสิว่าเราจะเอาไปซื้อขนมได้มากแค่ไหน เรารวยแล้วเราเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ชัยโย ฮะทองฉันล่ะทองหายไปไหน โอ้ไม่นะ
<laughs> นายพูดถึงอะไรหรอแล้วนี่มันอะไรกัน
ก็เราอยู่ที่ชายหาดไปล่าสมบัติกันแล้วเราก็เจอหีบทองคำนี่ฉันฝันไปเหรอโถไม่นะ
น่าสงสารนายแค่ฝันไปเท่านั้นเองบอกนายกี่ครั้งแล้วว่าอย่าดูทีวีมากเกินไปนะ